สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE Used Car ผม วันนี้ผมมีรถดีๆ ราคาเบาๆ อึดถึกทนประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งรุ่นมานำเสนอนะครับ คันนี้แบรนด์จาก Toyota รถยอดนิยมนะครับ Toyota Soluna Vios นะครับ เจนที่ สอง หรือชื่อในวงการคือเห็บหมานั่นเองนะครับ สีดำดุดันไม่เกรงใจใคร เกียร์ออโต้เดิมจากโรงงาน ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับผมใช้น้ำมันล้วนนะครับ ลูกค้าเก่านะครับผมใส่ล้อแม็กแต่งของลาย อาร์ พี เอฟ วัน มา พร้อมยางดอกหนาๆ ใช้งานกันยาวๆ มาให้ หนึ่ง ชุดด้วยนะครับผม สภาพโดยรวมนะครับ เก็บรายละเอียดทุกอย่างมาให้หมดแล้ว ขัดเคลือบสีมาให้หมดแล้วนะครับผม สปาภายในสปาห้องเครื่องให้ครบทุกอย่างแล้ว เอาไปเรียกได้ว่าใช้งานกันได้เลยนะครับ อึดถึกทนประหยัดน้ำมันต้องยกให้กับ Toyota Soluna Vios เลยนะครับผม ราคาเบาๆนะครับ แสนต้นๆนะครับ ได้รถปีใหม่ๆไปใช้งานนะครับผม อย่างคันนี้นะครับ ปีประมาณ ศูนย์เจ็ด นะครับผม เป็น Vios ปี ศูนย์เจ็ด นะครับผม บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำนะครับช่วงลงช่วงล่างเก็บให้หมดแล้วนะครับ ลูกปืนล้อเก็บให้แล้วนะครับผม เอาไปเรียกได้ว่าใช้งานกันได้เลย เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างนิ่มเงียบแอร์เย็นฉ่ำนะครับผม ไม่มีอะไรที่จะต้องทำเพิ่มเติมแล้วนะครับผม ภาษีภาษีไม่ขาดนะครับผม เอกสารพร้อมโอน เอาไปก็ใช้งานกันได้สบายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับผม ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงาน สภาพเบาะก็สวยงามนะครับผม ยังใช้งานได้ดีนะครับ ไม่ขาดไม่ช้ำนะครับผม ยังสวยงามอยู่นะครับผม ลูกค้าก็ service ที่ B-Quik ตลอดนะครับผม นี่นะฮะ เกียร์ออโต้เดิมจากโรงงาน วิทยุเดิมจากโรงงานนะครับผม ภายในก็สวยใสสะอาดดีนะฮะ ด้านหลังนะครับ ก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับผม เอกสารมีครบพร้อมโอนทุกอย่างนะครับผม นี่นะฮะ เล่มมีครบนะครับ สวยงามครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะฮะ ด้านท้ายก็กว้างขวางใส่ของได้เยอะนะครับผม ซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานนะครับผม โครงสร้างเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับผม ยางอะไหล่มีมาให้นะครับ เครื่องมือมีมาให้นะครับ เนี่ยนะฮะ สวยงามนะครับ พรมต่างๆมีครบนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์แล้วฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะฮะ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม เครื่องเงียบนิ่มเงียบดีนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับผม เอาไปสามารถขับขี่ทางไกลได้เลยนะครับผม น้ำมันเครื่องยังใสกิ๊กอยู่เลยนะครับผมนี่นะฮะ ควันไม่ไหลด้วยนะครับ เครื่องเดินนิ่งเรียบดีนะครับผม ห้องโครงห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดีนะครับ มีแค่คราบเศษดินเศษฝุ่นเศษไคลเล็กน้อยนะครับ ฝากระโปรงก็เดิมจากโตโยต้านะครับ โครงสร้างเดิมทุกอย่างนะครับผมนี่นะฮะ ไฟหน้าลูกค้าเพิ่งเบิกใหม่มาให้ด้วยนะครับผม สีเพิ่งทำมาใหม่ด้วยไม่นานนะครับผม ยังเงาฉ่ำทั้งคันอยู่เลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างนะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับผม ภายในก็กว้างขวางนั่งสบายดีนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ ไฟสองแผนที่ก็มีนะฮะ ขับขี่ดีนะครับ จากการที่ผมทดลองขับนะครับ มากกว่า หนึ่งร้อยกิโลก็ไร้ปัญหาความร้อนนะครับ ขับขี่ดีนะครับ นิ่มเงียบนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับผม ขับขี่ทางใกล้ทางไกลปลอดภัยหายห่วงแน่นอน ไม่กินข้าวลิงกลางทางแน่นอนนะครับ ขับดีนะครับ ช่วงล่างนิ่มเงียบนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะฮะ เราเก็บการทุกอย่างนะครับ ลูกหมงลูกหมากเราเปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับผม สิ่งที่มันเสียเราก็จัดการเก็บให้หมดแล้วนะครับผม นี่นะฮะ เอาไปเรียกได้ว่าใช้งานกันได้เลยนะครับ ตัวรถอยู่พุทธมณฑลสายสองนะครับ กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรี ต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับผม ไม่สะดวกมาดูรถก็มีบริการสไลด์ถึงบ้านนะครับผม ค่าส่งตามจริงนะครับ โปรโมชั่นเหมือนเคยนะครับผม แถมฟรีประกันชั้นสามนะครับ ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มกรานี้ แถมฟรีประกันชั้นสามนะครับหนึ่งปีเต็มนะครับทำให้ใหม่เป็นชื่อชั้นเลยนะครับผม เอาไปก็ไม่ต้องทำประกันกันนะครับผม มีประกันแถมให้นะฮะ อยากได้รีบจับรีบจองนะครับ เห็นคลิปแล้วรีบจับรีบจองนะครับ แสนต้นๆเท่านั้นนะครับผม เอาไปใช้งานกันนะครับผม ดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับผม หาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผม กดหัวใจ กดสั่นกระดิ่ง มีอะไรให้กดกดให้หมดนะครับผม คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะฮะ เราน้อมรับทุกคำติชมนะครับ แล้วก็อ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมนี่นะฮะ อยากได้ก็มาดูได้ที่พุทธมณฑลสายสอง อยากมาทดลองขับก็มาลองขับได้เลย พาเพื่อนพาช่างพาคนที่คุณไว้ใจเรื่องรถยนต์มาดูให้ก็ได้นะครับ ถ้าดูไม่เป็นนะครับ ยินดีนะฮะ หรือเราจะให้เราแนะนำก็แนะนำให้ได้นะครับผม หาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณครับ